แหมเรียกว่า tag team กันมาให้เหล่าแฟนคลับได้ฟินกันซะแล้วสำหรับ 6 หนุ่มสุดฮอตจาก 2 ซีรีส์ดัง ต่อมาร์ชแบงค์จากซีรีส์ hormone กัปตันเงินออกัสจากซีรีส์ Love Sick ที่มารวมตัวถ่ายภาพเบื้องหลังภารกิจพิเศษ พร้อมเชิญชวนแฟน ๆ ให้ไปร่วมสนุกกันแบบใกล้ชิด กับทริปสุดมันในกิจกรรม AIS Calling Melody Beach Battle แม่แค่เห็นบรรยากาศเบื้องหลังแล้วบอกได้คำเดียวว่าหนุกหนานมากๆ
เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ เพราะว่าเหมือนได้กลับมารวมตัวกันเนาะแล้วก็ได้มาเจอน้องๆ Love Sick ด้วยก็ปลื้มปริ่มฮะแล้วก็เฝ้ารอวันนั้นที่จะระเบิดความมันในวันนั้นไม่ไหวแล้ว
แต่ขึ้นด้วยคำว่าพิเศษ มันมักจะต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรที่ทุกๆคนคาดไม่ถึงฮะ
ใช่
แต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนอยากให้รอติดตามรายละเอียดกันให้ดีในเดือนสิงหาครับ
ใช่แต่ตอนเนี้ยสามารถเตรียมพร้อมได้ตามนี้เลยว่าไงเราต้องโหลดอะไรยังไง
ครับ ก็สมัคร AIS Calling Melody ครับ
ครับสิงหาคมนี้รู้กันมันแน่นอนครับ
ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ www.ais.co.th/callingmelody ครับ